เพลงดาบตระกูลบันเทยัน กระบวนท่าที่สอง กรัมมี่ กิมโมรา โพเอล่า รังสรรค์มนตาผ่านเส้นสาย ตกใจตอนนี้ยังเร็วไป เพิ่งจะเริ่มเองนะ ลุยละนะ ฮ่า ความหนาแน่นของมานาทมิน แม้จะอยู่ใกล้แกนก็ไม่ต่างกันเลย ถ้ามันไม่ได้ไหลออกมาจากแกน อย่าบอกนะว่าเป็นปัจจัยภายนอก หมายความว่าเป็นฝีมือของใครบางคนงั้นเหรอ การจะเติมมานาทมินให้มีความหนาแน่นขนาดนี้ในเขตรอยแยกได้ คงต้องเป็นระดับเจ้า undead หรือไม่ก็ Imperial Beast ถึงจะทำได้ แต่ทว่าหากเป็นพวกมันตามปกติแล้วก็น่าจะเป็น undead จากสิ่งมีชีวิตบนโลกสิ ทว่าถ้าเป็นปัจจัยภายนอกก็หมายความว่าถึงปิดไปก็ยังไม่จบน่ะสิ คงต้องลองหาดูแล้วสิ สำนักงานใหญ่ผู้กล้าบาซิล ไม่ว่าจะทางไหนก็มีแต่รายงานที่เหลือเชื่อทั้งนั้น อ่า ครับ ฝั่งหนึ่งส่งทีมพันธมิตรสามประเทศออกไป แต่ผู้กล้าระดับ เอส ที่รอดกลับมาได้มีเพียงคนเดียว ส่วนอีกฝั่งทีมเดียวสามารถปิดรอยแยกได้สำเร็จ แถมยังรอดกลับมาได้ทุกคนอีก มีรายงานด่วนจากรอยแยกในพื้นที่อื่นเข้ามาเรื่อยๆครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นข่าวว่าล้มเหลวและกำลังกลับมาครับ จะรีบสรุปและส่งรายงานขึ้นไปครับ เฮ้อ ไม่ว่าจะรอยแยกไหนก็ส่งผู้กล้าระดับ เอส ของแต่ละประเทศไปอย่างน้อยหนึ่งคนแล้วแท้ๆ แต่ผลลัพธ์กลับเป็นแบบนี้เนี่ยนะ ทีมที่ปิดสำเร็จมีแค่ทีมเกาหลีของผู้กล้าฮยอนจูยอนงั้นหรือ เรื่องนั้นจะบอกว่าเป็นทีมเกาหลีก็พูดยากครับ หมายความว่ายังไง ฉันพลาดตรงไหนไปเหรอ ไม่ใช่ทีมเกาหลีที่ส่งไปทางซานตาเลมปิดหรอกเหรอ รอยแยกถูกปิดลงหลังจากที่พวกเขาออกมาจากทางออกรอยแยกแล้วครับฮะ เข้าใจยากจริง แล้วปิดได้ยังไงกัน ตอนนี้ผู้กล้าฮยอนจูยอนอยู่ที่ไหน ใกล้จะถึงเวลามาถึงศูนย์บัญชาการแล้วครับ รีบไปพบกันเถอะ นับตั้งแต่ทีมของฮยอนจูยอนและจองอินจูออกมาจากรอยแยก ใช้เวลาเดินทางมาถึงศูนย์บัญชาการประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษ ในระหว่างนั้นโดจุนก็ผ่านรอยแยกแรกและเพิ่งเข้าไปในรอยแยกที่สองเมื่อคู่นี้ แกนกลางของรอยแยกแห่งนี้อยู่ในน้ำสินะ เอาล่ะ ลองไปดูหน่อยไหม